สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้แซนจะมาทำ ปูถังนะคะ คือตอนนี้เราจะใส่เนยเข้าไปนะเนยผัดกับกระเทียมนะ ตอนนี้กระเทียมแซนก็ใส่เข้าไปบ้างแล้วเพราะ เรา ประหยัดเวลานะนี่ค่ะ ใช้เนยเจียวกระเทียมนะคะเพื่อน เราจะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะ คะแล้วก็แซนจะใส่มันปูนะคะ อันนี้คือมันไม่ใช่มันปู มันกุ้งนะคะ มันกุ้งที่แซนทำเองนะคะ เพราะส่วนมากที่ไปซื้อกุ้งมานะ พวกเด็กๆ หรือพวกเขาจะไม่ชอบ กินหัวนะ หัวแซนก็จะเอามาทำปลาร้ามั่ง หรือว่าทำหัวกุ้งแห้งมั่ง หรือเอา มันที่มันมีเยอะแซนก็ออกมาทำมันกุ้งนะคะ แล้วแซนจะใส่น้ำพริกเผานะเพื่อน น้ำพริกเผาอันนี้คือน้ำพริกที่แซนทำเองนะคะนี่ค่ะ อันนี้น้ำพริกเผาที่แซนทำเองจากหัวกุ้งที่แซนตากเก็บไว้นะนี่ค่ะ น้ำพริกเผานะคะ นี่เราต้องเจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะเพื่อน แล้ว แค่น้ำพริกเผานี่มันจะไม่เผ็ดนะคะเพื่อน แซนจะใส่พริกป่นของเราด้วยนะคะ พริกป่นที่แซน ซื้อมานี่ซื้อมาจากเมืองไทยนะเป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แซนจะเทใส่ ขวดใช้ทีละนิดละนิดก็ใช้ได้นานนะคะเนี่ยถุงนี้น่าจะกิโลโอ้ครึ่งกิโลนะคะถุงนี้นะ500 กรัมนะคะ ครึ่งกิโลนะ เดี๋ยวเราใช้ได้นานนะคะแซนจะใส่พริกอันนี้ไปด้วยนะคะ แล้ว มันแล้วแต่เราที่เราจะประดิษฐ์ประดอยทำนะคะ แล้วแต่เราจะชอบ หรือเราจะใส่พริกสดก็ได้นะ เพราะว่าน้ำพริกเผามันจะทำให้หอม แต่มันไม่เผ็ดมากเท่าไหร่นะคะ น้ำพริกเผาส่วนมากจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ แล้วแซนจะตบท้ายด้วย นี่ค่ะ โหระพานะคะ โหระพาที่แซนโอ้โอ้โอ้ ที่แซนปลูกเองนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ แซนจะตบท้ายด้วยนี่ค่ะมันจะได้หอมนะ แล้ว ปกติถ้าเขาทำ ทะเลถังหรือว่ากุ้งถังปูถังอะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะนึ่งเอานะคะ แต่ของแซนจะทอดแบบของคนจีนนะคะ แซนจะทำแปลกแนวออกไปนะ ทำแบบของจีนนะคะ แล้ว ปูอันนี้คือแซนทอดค้างคืนไว้นะคะ คือถ้าเราทอดออกมาใหม่ ๆ แล้วก็ ทำซอสเลยนะคะมันจะง่ายนะคะ ก็ทำซอสเสร็จก็เอาคลุกเคล้าเข้าไปได้เลยนะคะ แต่อันนี้คือ มันเย็นนะเพราะแซนทอดค้างคืนแล้วก็ มันเย็นเราก็ต้อง ตอนที่เราทำซอสเราก็ต้องใช้น้ำช่วยนะเพื่อน เนี่ย เพื่อเราจะได้ให้ปูมันอันนี้ถึงข้างในเนาะเพื่อนๆนะ แซนก็จะใส่น้ำด้วยนะคะ ตอนนี้แซนจะใส่มันปูก่อนนะคะ มันปูนี่ดูที่ค่ะเพื่อนๆ มันปูล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีหัวไม่มี มันปูบางที่นะคะไม่ใช่มันปูอีกอะ มันกุ้งบางที่นะเขาหัวเขาจะสับหัวไปด้วยนะคะ หัวที่มันติดที่มันติดอะนะคะ เขาจะสับไปด้วยมันเลยจะมีกากนะคะ แต่อันนี้มันล้วนๆเลยนะคะ มันล้วนๆ อันนี้จะใส่พริกเผานะเพื่อนๆ คือกระเทียมมันได้แล้วค่ะนี่เห็นไหม กระเทียมมันได้แล้ว แล้วก็เนยได้กลิ่นหอมเนยนะ น้ำพริกเผาค่ะ น้ำพริกเผาก็อร่อยมากหอมมาก นะคะ นี่ค่ะ นี่น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาทำเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันหลังแซนจะทำสูตรน้ำพริกเผาให้นะคะ เนี่ยเราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดให้หอม เดี๋ยวแซนจะเติมน้ำนะคะ เติมน้ำเพื่อเราจะใส่ปูเข้าไปแล้วก็จะน้ำจะได้ช่วย คือก็เหมือนเราเคี่ยวนิดหน่อยเพื่อให้ความร้อน หรือซอสเข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าปูมันทอดค้างคืนเนาะ แต่ถ้าเราปูเราทอดเสร็จแล้วเรามาทำก็โอเคเลยไม่ต้องใส่น้ำเลย น้ำซอสก็คลุกเคล้าไปได้เลยนะคะเพื่อน นะ นี่แซนต้องใส่น้ำตาลนะคะ พริกเผาก็มีความหวานแล้วนะคะ เราผัดให้หอมก่อน ตอนนี้แซนจะใส่น้ำนะเพื่อน ใส่น้ำแล้วก็ปรุงรสแล้วก็ใส่ปูนะ นี่ค่ะ คือจะใส่น้ำกว่าเยอะกว่าปกติหน่อยหนึ่งเพราะเราจะต้อง อะไรอะเคี่ยวปูให้ร้อนนะคะ ตอนนี้แซนจะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ชิมดูถ้าไม่เค็มเราก็ต้องใส่เกลือนะคะ หอมตอนนี้หอม น้ำพริกเผามันมีความหอมอยู่แล้วนะหอมมันกุ้งแล้วก็ หอมกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนเนยมันหอมมาทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้แซนจะขอชิมแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆนะ อร่อยแต่มันยังไม่เข้มข้นเพราะยังไม่ได้ใส่พริก นะคะ เอาเผ็ดๆเลย นี่นะ ตอนนี้แซนจะใส่ ปูเข้าไปนะคะ น้ำตาลยังขาดนิดนึง ใส่ปูที่มันร้อน ที่มันร้อนยากนะ คือเราจะทำให้มันร้อนอ่ะเนาะ นี่ เราทอดมาเนาะ มันไม่เหมือนที่เขาทำนึ่งออกมาเสร็จยังร้อนๆอยู่เลยก็ เท ซอสเข้าใส่เลยนะคะ พยายามตักซอสร้อนๆให้ทำให้เข้ากับ ปูนะคะ คือ วิธีที่เราทอดแล้วก็ เอาแป้ง อะไรคลุกกับปูแล้วก็ไปทอดเนี่ยนะมันจะช่วยให้ถ้าไม่งั้นตอนนี้นะ ถ้าเรากำลังผัดตอนนี้นะ ปูถ้าไม่มีแป้งอยู่ปูเนื้อของปูก็จะออกมาหมดเลยนะเพื่อนๆ แล้วข้างในก็จะกวงนะคะ เนี่ย เริ่มแห้งเหมือนอันนี้แล้วนะ เริ่มแห้งเหมือนปกติธรรมดาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้แซนเปิดไฟอ่อนนะคะเพราะว่า น้ำมันแห้ง ได้ ได้จุดประสงค์ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แค่ตอนนี้เปิดไฟอ่อนๆให้ความร้อนเข้ากับปูนะคะ แซนคิดว่าปูยังไม่ร้อนนะคะเพื่อนๆแซนจะต้องใส่น้ำเข้าไปอีกนะ เพื่อให้ปูมันร้อนนะ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็เคี่ยวให้แห้งอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หอมมาก นี่สูตรน้ำพริกเผาของทำเองนะคะ เดี๋ยวถ้าวันหลังแซนจะ ทำน้ำพริกเผา สูตรหัวกุ้งนะ สูตรหัวกุ้งแห้งนะไม่ใช่กุ้งแห้งธรรมดา ที่เขาทำกันเขาอาจจะใช้กุ้งแห้งเป็นตัวหรือว่าใช้กุ้งฝอยหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แต่ของแซงมันเป็นสูตรที่ ใช้หัวทำกุ้งแห้งแล้วก็ตอนนี้ได้กลิ่นพริกมาด้วยเพราะเราใส่พริกเข้าไปนะ เราใช้หัวกุ้งที่ทำอ่ะคือมันมีมันด้วยไงอันนี้น้ำเริ่มจะ นี่แล้วนะงวดแล้วนะเพื่อน เราก็เคี่ยวให้งวดงวด แล้วก็เผื่อน้ำงวดนั่นก็แสดงว่าปูมันก็ร้อนร้อนอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือปูที่เรา สับปูอ่ะแล้วมันน้ำหรือไข่มันออกมานี่ค่ะ มันก็ใส่ไปด้วย ไม่ มันเหมือน มันของปูนะอันนี้ มันของปูนะเห็นไหมแดงเลยมันของปูก็แดงนะ คือเวลาเรา สับอ่ะเนาะ น้ำไข่ เครื่องของปูอะไรมันแต่ละอย่างก็ออกมาหมดนะ นี่ค่ะ เห็นไหมสีสวยสีสันน่าสวยมาก ตอนนี้ก็น้ำก็งวดแล้วกันนะ แต่คิดว่าร้อนไประอุไปถึงข้างในปูแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เติมน้ำเยอะอยู่เหมือนกันนะเติมตั้ง2 หนด้วยนี่เห็นไหม แล้วตอนนี้แซนจะ ล้างโหระพาใส่นะเพื่อน เดี๋ยวแซนขอปิดน้ำพริกเผาเดี๋ยวกลัวมันจะหก ที่มันแคบนะขอล้างแป๊บนึงนะคะ เราปลูกเองเราไม่กลัวนะเพื่อน เราปลูกเองแค่ น้ำล้างเราก็รู้แล้วว่าอันนี้เนาะแล้วก็ปลูกในบ้านกระจกด้วย ความสะอาดไม่ต้องพูดถึงนี่แซนจะใส่แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เด็ดอันนี้ก่อน อันนี้คือโหระพาที่แซนไปซื้อ เป็นต้นมาแล้วมาปลูกนะถ้าเพื่อนๆจำได้นะ เอาออกมาไกลๆหน่อยนึงแป๊บเดียว จะได้เห็นนะคะเพื่อนๆ นี่ โอ้หอม สุดยอดเลย ใส่หมดเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวคนแป๊บนึงก่อน ดูที่กระดองดูน้ำดูซดมัน กุ้งถังที่เขาทำขายกันมันจะมีอะไรอะ อะไรนะมีทะเลเนาะมีหลายอย่างนะคะ มีกุ้งมีหอย มีหอยแมลงภู่มี ข้าวโพดนะคะ แต่อันนี้เราทำปูล้วนๆนะคะตัวเดียวอ่ะดูเพื่อนๆลองคิดดูว่ามันเยอะขนาดไหนเนี่ยตัวเดียวนะเนี่ย แล้วก็สีสันที่มันมาจากเพราะปูตัวนี้ก็มี มันด้วยนะคะมันสี มีไข่เอ๊ะมีไข่ เพราะว่าเป็นปูตัวเมียมีไข่ด้วยมีมันด้วยปูตัวนี้ก็สุดยอดแล้วก็ เราใส่ มันกุ้งไปด้วยมันกุ้งของแซนดูสูตรสิครับเพื่อนๆสุดยอดไหม เนี่ย รู้ไหมกว่าจะได้มา อะไรอะ แก้วนี้อะถ้วยนี้ มันใช้ปูเยอะมากเลยนะเพราะว่าหัวหนึ่งอะ แต่ส่วนมากที่แซนซื้อกุ้งมานะ มันจะมีมันเยอะมากนะเพื่อนๆ ทะลักเลยนะแล้วก็มันนี่ ติดมือนี่ยังเป็นสีส้มอยู่เลยอ่ะเหมือนของปลอมเลยอ่ะรู้ไหม สุดยอดมันปูกุ้งจริงๆนะถ้าเราไม่แกะออกมาจากหัวเองนี่เห็นสีที่ติดมือหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำกระเด็นนะ เราจะคิดว่า โอ้โห นี่มันของจริงหรือของปลอมอะไรทำนองเนี้ยนะคะ มันน่าจะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวแซน เราจะไปเทใส่ถาดหรือว่าเขาเรียกกุ้งถังอะเนาะ ขอแป๊บนึงเดี๋ยวรอให้มันร้อนแล้วก็รอให้ผักสลดแป๊บนึงนะคะ เราจะทำเหมือนของ เทใส่ถาดเลยนะเราไม่มีถังเราก็ใส่ถาดนะเพื่อนๆ มาแล้วนะเพื่อนๆขออภัยนะคะขออภัย มาแล้วมาแล้ว เราจะไปเทใส่ อันนี้กัน เดี๋ยว โอ้จริงๆแซนยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ยเพราะว่าชิมตอนนั้นรสชาติมันได้แต่มันไม่เผ็ดแล้วก็เติมพริกไปแล้วก็ไม่ได้ชิมอีกเลย นะขอชิมแป๊บหนึ่งนะ แซ่บแซ่บแซ่บ ไป เราจะไปแล้วนะ ไปเสิร์ฟกันนะเพื่อนๆนะ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ เห็นไหม เราจะเทใส่ กระดาษรอง กระดาษไข ที่ใช้ทำเค้กนะคะ จะลองจานนะ เปิดแล้วนะ โอ้โห เอ๊เราสามารถทำปูเป็นตัวได้นะฮะ ได้ไหม ไม่ใช่สิต้องตรงนี้สินี่ ตรงนี้ นะ ตรงนี้ นี่ แล้วก็ มีตรงไหนอีก ตัวเดียวหน้าอยากให้เพื่อนๆดู ตัวนี้ ตัวหนึ่งแซนผ่าสี่ซีกนะคะ แม่จะเอาแขนมันไปไว้ตรงไหน แขนมันไว้ตรงนี้นะ เนี่ย อ่ะ เอานี่ไงแขนอีกอันหนึ่งมันหลุดนะคะ นี่แขนอีกอันหนึ่งมันหลุดนะคะ ขาอีกอันหนึ่งมันก็หลุดนี่เราใส่นี้ หอมมากเลยเพื่อนๆ อันนี้คือ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทำไมเขาถึงเรียกกุ้งถังก็เวลาเขาทำเสร็จเขาก็ใส่ถังอะเนาะถังเล็กๆอะเนาะ มีนะมีขายแซนเห็นมันเป็นของญี่ปุ่นนะ เดี๋ยววันหลัง ไม่รู้มันแพงไหม มันเหมือนถังเต้าหู้อ่ะมันเหมือนของคนญี่ปุ่นที่ใส่เต้าหู้นะคะ ซอสอยู่ตรงกระทะหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นปูมันไม่ใช่ปู ปูม้านะถ้าปูม้านี่ กระดองมันจะนิ่มนะแล้วก็เวลาเราผัดเนี่ยมันจะเข้าน้ำเข้าได้ดีอันนี้ ปูอันนี้ที่แซนเคยบอกว่า เราจะมาผัด แบบ ผัดวุ้นเส้นอะที่เขาใช้ปูม้าผัดวุ้นเส้นฉันชอบมากเลยนะ มันจะมีผงกะหรี่นิดๆที่เขาผัดนะ มันอร่อยแต่อันนี้มันทำไม่ได้กระดองมันแข็งแม้ในขาทุกมุมมุมทุกตัวของปูอ่ะทั้งตัวของปูมัน จะแข็ง นี่นะคะ อันนี้เซน เนี่ยซอสนี้สำคัญมากเวลาเรา ทานอ่ะเราเนื้อข้างในอ่ะมันไม่มีซอสเราก็ดิฟซอสเข้าไปนะ แล้วก็ซอสนี้เข้มข้นมาก มันหอมกระเทียม หอมเนย หอมพริกเผา พริกเผานี่มันจะหอมกว่าพริกแกงอะไรปกติเนาะพริกเผานี่มันจะหอมใช่ไหม ใช่ นี่ค่ะ แซนจะ เดี๋ยวนะ เราต้องเอากระดาษออกกัน อันนี้คือกระดาษไขนะคะเพื่อนนะ กระดาษไขนี่มันจะซึมออกข้างนอกยากแล้วก็ เราสามารถทิ้งได้เลยนะ แซนจะให้ดูใกล้ๆนะคะเพื่อนๆน่าอร่อย นี่ตักเยอะๆไปหมด ขอใช้แป๊บนึง เพื่อความสวยงาม อันนี้ใส่ปูเป็นตัวมันอาจจะไม่น่าดูเนาะ ถ้าเราแบ่งออกไปแบบนี้ก็ได้ นี่ นี่เพื่อนนี่ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแซนจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ปูถัง อันนี้มันมีสีแดงแค่มันกุ้งแล้วก็ ถ้าเราอยากจะให้แดงกว่านี้นะ เราใส่ผงปาปริก้าเข้าไปนะแต่แซนใส่พริกป่นใช่ไหมพริกป่นมันจะออกดำกว่ามากกว่าแดงนะ จะเอาแดงสีแดงจัดแจ๋นี่ใส่ผงปาปริก้านะผงปาปริก้าจะแดงมากๆนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาชวบกันมันจะหอมนะอร่อยมากๆนี่ถ้ามีข้าวโพดด้วยก็อร่อยนะคะ แต่ข้าวโพดเขาก็จะใช้วิธี นึ่งหรือว่าต้มเสร็จก่อนแล้วค่อยเอามาคลุกกับซอสแบบนี้นะเพื่อนๆโอเคนะคะเพื่อนๆอร่อย ซอสกุ้งซอสทะเลถังซอสปูถังหรือซอสอันนี้นะคะ ก็เห็นแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ ซอสอันนี้มันไม่ใช่ใช้ได้แค่ปูนะคะ ของทะเลทุกชนิดก็ใช้ได้หอยแมลงภู่หอยกุ้งหรือว่าปลาหมึกอะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ